สวัสดีครับเพื่อนๆครัวเชฟจิตอาสาครับ ผมเชฟสุวัฒน์นะครับ จากถนัดชิม TV วันนี้เราจะมาตามหา อาจารย์ก๊อฟครับ ซึ่งเป็นบุคคลนะครับที่มาช่วยโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนี้ตั้งแต่วันเริ่มแรกเลยตั้งแต่วันที่สิบเมษายน มาประชุมก่อนวันที่สิบเมษายนนะครับ เป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือน ตั้งแต่เช้าตีห้าเนี่ยเราจะเจออาจารย์ก๊อฟที่ครัวเราตลอดเลยนะครับ วันนี้ ผมจะมาถามความรู้สึกอาจารย์ก๊อฟซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสภาสังคมสงเคราะห์ แต่เป็นช่วงที่สภาสังคมสงเคราะห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนมานี่เราหยุดนะครับท่านก็เลยไม่ได้นอนอยู่บ้าน ก็มาเป็นจิตอาสาครัวเชฟจิตอาสาในโครงการน้ำพระทัยพระราชทานของเรา วันนี้ผมจะตามหาและก็ถามความรู้สึกของอาจารย์ก๊อฟว่าการที่มาช่วยแล้วก็เป็นเชฟจิตอาสาของเราเนี่ยท่านมีความรู้สึกยังไงนะครับอีกสักครู่ผมจะเดินหานะครับว่าท่านอยู่ที่ไหนแต่รู้ว่าท่านต้องยุ่งๆอยู่แน่ๆเช้าๆท่านจะนำยานพาหนะของท่านหรือรถของท่านมาเพื่อที่จะนำส่งอาหารให้กับโรงพยาบาล รวมทั้งอตอนนี้ห้าโรงพยาบาลแล้วครับตั้งแต่สถาบันบำราศนราดูรบางใหญ่พระนั่งเกล้าโรคทรวงอก ราชวิถีสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นยานพาหนะของท่าน ทุกวันท่านจะต้องนำพาอาหารไปส่งให้กับโรงพยาบาล อีกสองวัน สภาสังคมสงเคราะห์จะเปิดงานแล้วท่านจะจากพวกเราไปแล้ววันนี้ผมจะตามหาว่าท่านจะ มีความรู้สึกยังไงที่มาอยู่กับโครงการน้ำพระทัยพระราชทานครัวเชฟจิตอาสาของเราอีกสักครู่ครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้มาเจอกับอาจารย์ก๊อฟแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
โอ้โหเป็นบุคคลที่เราต้องบอกเราว่าตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ยอาจารย์ก๊อฟ เดินทางมาตั้งแต่
เอ่อออกจากบ้านตีสี่หน่อยๆครับ
โอ้ตีสี่หน่อยๆเดี๋ยว
แต่ก่อนก็ออกเลย
อาจารย์แนะนำตัวก่อนว่า ตำแหน่งหน้าที่
ครับปัจจุบันนะครับทำงานอยู่ที่สภาสังคมสงเคราะห์
ครับ
เป็นหัวหน้าฝ่ายศาสนา
โอ้โหหัวหน้าฝ่ายนะ
และพัฒนาจิตใจ
ครับ
ครับสำนักช่วยเหลือคนเดือดร้อนของประเทศไทยเลย
โอ้โหนี่
ตรงเป๊ะครับตรงเป๊ะ
สายตรงเลยครับ ที่เกริ่นถึงอาจารย์ก๊อฟวันนี้อ่าเพื่อนเพื่อนเชฟจิตอาสาครับเพราะว่าเห็นอาจารย์ก๊อฟมาตั้งแต่ก่อนวันที่สิบเมษายน
ใช่ครับ
ตั้งแต่มีการประชุม เราคิดว่าเราจะทำยังไงที่จะช่วยเหลือรัฐบาลช่วยเหลือประชาชนพี่น้องว่าคนที่อ่าเป็นช่วงของโควิด
ใช่
เราก็เลยคิดกันว่าอาจารย์ก๊อฟมาแนะนำว่าเราจะมีโครงการน้ำพระทัยพระราชทานมาซึ่งเป็นช่วงที่สภาปิดถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นช่วงที่สภาปิด เราก็เลยต้องหาวิธีว่าเราจะหาวัตถุดิบจากแหล่งไหนบ้างเพื่อที่จะได้มาทำอาหารเลี้ยงอาจารย์เขาก็แนะนำว่าเอ๊ะเราน่าจะให้กับโรงพยาบาลก่อน
ใช่ครับ
เพราะมีจำนวนน้อยนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็มาตั้งแต่วันวันแรก
วันแรกเลยครับ
จนถึงวันนี้ เพื่อนๆครับโอ้โหอาจารย์ก๊อฟเป็นผู้เสียสละมากๆจะถามความรู้สึกอาจารย์ก๊อฟว่าเป็นยังไงบ้างครับที่เรามาอยู่ครัวเกือบเดือนนะครับเกือบเดือน
คือ คือต้องบอกอย่างว่าเราเราเรามีการอบรมโครงการเชฟจิตอาสาขึ้นมา
ครับ
ฮะแล้วในโลกนี้ไม่เคยมีปรากฏว่ามีเชฟจิตอาสาในโลกนี้ แล้วพอสภาสังคมสงเคราะห์จัดอบรมโครงการเชฟจิตอาสาทั่ว
ครับ
ทั่วประเทศไทยเนี่ย
ครับ
นะเราก็คิดว่าเราไม่อยากให้เกิดภัยพิบัติ
ครับ
อย่าไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นเลยอยากให้เป็นเป็นคนลุกคู่กับเชฟเข้าไป
ครับ
แต่พอมันเกิดปุ๊บเนี่ยเราเห็นคุณค่าของเชฟที่เคยอยู่แต่หลัง ออกมาอยู่ข้างนอกสังคม
อ่า
และที่สำคัญครับคนอื่นเนี่ยเขากู้ชีวิต แต่เชฟเนี่ยกู้ความหิว
อ่า พูดเรื่องอาหารนะครับ
แล้วอ่าใช่แล้วใครทำอย่างเชฟไม่ได้ เทียมกันอาหารใครก็ทำได้แต่อร่อยไหมล่ะ
โอ้โห ครับ
สะอาดไหมล่ะดีไหมล่ะแต่เชฟเนี่ยเขารู้ว่าอะไรคุณจะทำอะไรและที่สำคัญที่สุดคือเชฟที่มาเหล่านี้เขามาด้วยใจ
นี่แหละครับ มาด้วยใจนะครับ
เขามาด้วยหัวใจเขาเองเนี่ย
ครับ
มาเนี่ยเงินก็ไม่มีนะเราก็มาช่วยร้านรวงเขาก็ปิดโรงแรมก็ไม่จ้างแต่เขาก็มาทำ นะ เราทำให้เราสู่ว่าเราเป็นคนไทยคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็อยากช่วยคน
นี่แหละฮะ
ให้ช่วยพี่น้องที่มันตกทุกข์ได้ยากแล้วอย่างเงี้ยเขามากินข้าวเขามีข้าวกิน
ได้มีอาหารกินโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ สามมื้อนะ
สามมื้อ
ไม่ได้มื้อเดียวนะ
อาจารย์ก็บอกสามมื้อเลยนะครับ
สามมื้อนะ
สามมื้อเลยครับ
แล้วประเภทประเภทกระแดกแดกอยู่บ้านนี่ก็หิ้วไปฝากได้นะ
นี่เราให้นำไปฝากได้เลยอ่านำไปฝากได้เลย
ได้ครับได้ครับแต่ต้องพูดกันตรงๆจริงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะ
ครับ ครับ
อ่ะเพราะเราปรุงร้อนอยู่แล้ว
โอ้โห
นะก็เลยบอกความรู้สึกว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เดือดร้อนเนี่ย สภาสังคมสงเคราะห์นะครับได้นะครับอ่าพระสงฆ์นี้จากพระองค์ท่านพระพันปีหลวงเนี่ย
ครับ
ให้ตั้งโครงการน้ำพระทัยมา
อืม
ปกติแล้วเราติดพรก
ครับ
ห้ามรวมคนแต่พอมีโครงการน้ำพระทัยพระราชทานมาเนี่ยเราสามารถ
ครับ
ช่วยเหลือ
แต่เราก็มีการคัดกรองมีการจัดระเบียบ
พี่น้อง โอ้โหละเอียด นี่เป๊ะเป๊ะเม็ดเม็ด
อ่า คือเราปฏิบัติตามกฎของส
เป๊ะเลย
คศูนย์สคบศูนย์
เป๊ะเลย งั้นเรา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 เน้นเรื่องความปลอดภัย
โอ้
เน้นเรื่อง safety first เน้นเรื่องการหยุดเชื้อ
นี่แหละฮะ
อ่า
อาจารย์คือสิ่งที่พรั่งพรูออกมาจากอาจารย์ก๊อฟของเรานะครับ หรือพี่ก๊อฟของเรา เวลาเราไปอบรมทั่วประเทศ อาจารย์ก๊อฟจะขึ้นเวที จะไปบอกน้องๆที่จะเป็นเชฟจิตอาสา ข้อควรปฏิบัติ ในโรงครัวโครงการน้ำพระทัยพระราชทานของเราว่าต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้าง แต่ในส่วนนี้ที่ผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์ก๊อฟจะจากผมไป อยู่มาวันหนึ่ง ได้ยินแต่เสียงอาจารย์ก๊อฟโอ้เก้งก้งเก้งก้งเก้งอยู่ในครัว หลังจากที่อาจารย์ก๊อฟต้องไปปฏิบัติหน้าที่โครงการน้ำพระทัยพระราชทานที่สภาสังคมสงเคราะห์ ก็จะต้องไม่ใช่หยุดอยู่บ้านนะครับคือไปทำที่สภาสังคมสงเคราะห์
นะ ครับ ครับผม
โรงครัวที่จังหวัดนนทบุรีนี้ก็
ยังเปิดนะยังเปิดนะยังเปิด
ก็ยังเปิดอยู่ตามปกตินะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของสภาสังคมสงเคราะห์ก็ไปบรรเทาทุกข์เหมือนกัน
ยังเปิดอยู่
ก็ไปเริ่ม แต่อาจารย์ก๊อฟไม่ได้มา สิ่งที่ผมจะนำเสนอให้ท่านเพื่อนผู้ชมหรือเพื่อนๆฟังว่า อาจารย์ก๊อฟตั้งแต่ตีห้าจนถึงสาม ถึงบ้านกี่ทุ่มครับ
เออสองทุ่มครับสองทุ่ม
สองทุ่มเห็นไหมเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือน ไม่เคยหยุดเลยครับ แล้วส่วนหนึ่งก็คือรถ ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ค่าน้ำมันไม่ได้อะไรเลย ทุกวันนะครับ คุณหมอเห็นรถคันนี้ ฉันอิ่มแน่ๆนะฮะ
อร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอน
ของรสดี
ของรสดี
กับข้าวรสอร่อย
รสอร่อย
ต้องส่งด้วยรสดีๆเอ่อ
ต้องส่งด้วยรสดีๆ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติด้วยความห่วงใยจากไทยรุ่ง
ไทยรุ่งอ่า
เอ ไอ เอส
แล้วแล้วก็ คาราบาวแดงอ่า
คาราบาวแดงนะครับเราต้องขอบคุณท่านด้วยที่อุตส่าห์เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะฮะ
อ่า
ช่วยดูแลเรานะครับ
ใช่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 
ยังไงฝากเพื่อนเชฟจิตอาสานะครับ โครงการน้ำพระทัยพระราชทานที่จังหวัดนนทบุรีนี้เรายังไม่ปิดครัว
ยัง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 
เรายังไม่ปิดอาจารย์ก๊อฟยืนยันว่าเรายังไม่ปิด
ยังยังยัง
จนกว่าโควิดจะน้อยลงหรือหมดจากประเทศไทยไปนะครับเราจะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนต่อไปนะฮะ
หมดน้อยลง ใช่ใช่ใช่
เพื่อนๆครับ อาจารย์ก๊อฟเป็นบุคคลตัวอย่างนะครับ โครงการน้ำพระทัยพระราชทานเชฟจิตอาสาอาจารย์ก๊อฟมาด้วยใจครับ เสียสละรถยนต์ส่วนตัวมาวิ่งบริการนะครับเป็นบุคคลที่เราจะต้องจดจำเอาไว้เจออาจารย์ก๊อฟที่ไหนทักทาย
ครับผม
นะครับเจอบนเครื่องบินบนเรือบนรถทักเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ก๊อฟครับ
อ่า
ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนเพื่อนจิตอาสาในประเทศไทยทั้งหมดทุกภูมิภาคอาจารย์ก๊อฟส่งกำลังใจให้ด้วยครับมีเรามีภูเก็ตมีเชียงใหม่มีอุดรนะครับ
ครับ มีภาคอีสานตอนบนตอนล่าง
อ่าอีสานตอนบนตอน
คือตอนเนี้ย ตัวผมกลายเป็นเชฟไปเรียบร้อยแล้วเพราะจากหนึ่งเดือนเนี้ยทำอาหารทุกอย่างก็คือตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงปลายต้นน้ำถึงปลายน้ำอ่ะ
ครับ ตั้งแต่ล้างชาม
หมด
ปรุงอาหารแพ็กเกจจิ้งนำส่งจบครบเลย
ส่งเสร็จเรียบร้อย เลยมีความรู้สึกว่าผมมันเป็นเชฟแล้วล่ะ
ครับ
นะในความเป็นเชฟก็คือเราให้ความอิ่มกับมนุษย์งั้นกิจที่หนึ่งก็คือการดูแลส่วนรวม
ครับ
อ่าพระบิดาของเรา
นี่คือ ครับ
กิจที่สองก็คือเรื่องส่วนตัว
ครับ
ตอนนี้เราทำกิจที่หนึ่งเราสมบูรณ์แบบมาแล้ว
อ่าสมบูรณ์แบบแล้ว
จึงอยากจะให้พี่น้องเชฟทั้งหลายเนี่ย ทำกิจที่หนึ่งให้ได้ก่อน
ครับ
นั่นคือความสุขนะ แล้วความสุขอันนี้มันไม่หายไปนะ
ครับ
ร้อยปีจะมีโรคระบาดครั้งหนึ่ง
นี่แหละฮะอาจารย์ก็พูดถึงอือหือ
ต้องทำ ต้องทำ
โควิดนี่ไม่มาอีกแล้วนะฮะไม่มา
ไม่มาอีกร้อยปีข้างหน้าจะโรคอะไรก็ไม่รู้แหละ
โรคระบาดเนี่ยมันไม่ได้เกิดแค่ห้าปีสามปีเจ็ดปีไม่มี
ร้อยปีฮะประมาณ
เรา
หนึ่งหนึ่งศตวรรษ
ในอดีตมาอาจจะเอ้ยไดโนเสาร์มันตายได้ไงอาจจะติดติดเชื้อเชื้อโรคก็ได้นะฮะ
อ่าใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
คนที่ล้มหายตายจากไปเยอะๆนี่อาจจะเป็น
ใช่ ใช่ครับ
โรคระบาด
งั้นมีเวลาต้องรีบทำ
นี่บันทึกประวัติศาสตร์นะอาจารย์ครับเราบันทึกเอาไว้เลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้เจอวิกฤตแบบนี้ซึ่ง
ฮะใช่ครับ ใช่
มวลมนุษยชาติเลยนะฮะไม่เคยได้เห็นได้
ใช่ครับ ของทั้งโลกนะ
ทั้งโลกครับ
ไม่ใช่ของประเทศไทยนะทั้งโลกเลย
ทั้งโลกทั้งโลกนะฮะเราได้มีการบันทึก
นะ ฮะ
ยังไงฝากให้อาจารย์ก๊อฟส่งกำลังใจไป
ฮะ
เชฟ
ให้เชฟทั้งหมดเลยที่ทำเนี่ยสู้ๆเลย
อ่า สู้สู้
แล้ววันนี้คุณมายืนข้างหน้าแล้วคุณไม่ได้คนก้นครัวอีกแล้ว นะไม่อยู่หลังหลังครัวอีกแล้ว
ไม่ได้อยู่ข้างหลังนะ
เชฟมีที่ยืนในสังคมว่าคุณเป็นเชฟจิตอาสา
ครับ
นะตอนนี้ก็ขออำนวยอวยชัยให้คุณสู้ๆต่อไปและอย่าลืมว่ากิจที่หนึ่งก็คือกิจส่วนรวม
อ่าสู้ๆนะครับ ครับ
กิจที่สองคือกิจส่วนตัวและคุณจะมีความสุขครับ
โอเค วันนี้เดี๋ยวอาจารย์ก๊อฟก็จะไปต่อที่โรงพยาบาลราชวิถีเอาละครับ
ราชวิถี ศูนย์โควิดใหญ่เลย
อาจารย์ก๊อฟกำลังอยู่ในครัวมือยังเปิดข้าวสุกอยู่เลยครับผมไปเอาตัวออกมาก่อนที่ท่านจะไม่ได้มาอยู่ตรงครัวโครงการน้ำพระทัยพระราชทานนนทบุรี
ครับ ครับผม
แต่ท่านอยู่ที่สภาสังคมสงเคราะห์
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ก๊อฟมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอไปลุยงานต่อนะครับ